สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามาชม โตโยต้า Vigo สี่ประตูนะครับผม คันนี้โฉม พรีรันเนอร์นะครับ ตัวสูงครับผม ครับเรามาชมรอบรถกันก่อนนะครับ สีดำนะครับผม คันนี้ปี สองพันแปด นะครับผม แปลงเป็นหน้าแชมป์นะครับ มาชมรอบรถกันก่อนนะครับผม ใส่แม็กสวยเลยนะครับผม รถบ้านนะครับ สีสวยๆเงาๆเลยนะครับผม ดูนะรอบรถกันนะครับ เดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับ ครับ ภายในนะครับผม สะอาดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับผม มีจอเครื่องเล่นด้วยนะครับ ดูจับนะครับ ภายในสะอาดรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ นะ อยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์ต เดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องนะครับ เรามาชมห้องเครื่องกันนะครับผม ครับผม เครื่องยังแห้งเลยนะครับ คานหน้าเดิมนะครับผม แอล อาร์ อยู่ครบนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบ คันนี้ปี สองพันแปด นะครับผม โฉมพรีรันเนอร์นะ สี่ประตู ครับ แปลงเป็นหน้าแชมป์ให้เรียบร้อยนะครับผม สวยพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวผมพามาชม มาฟังเสียงเครื่องกันก่อนนะครับ คันนี้ไม่สองแสนสี่หมื่นโลนะครับผม ครับ แปลงเป็นแชมป์เรียบร้อยนะครับผมสวยเลยนะครับ ชมล้อแม็กนะครับผม คันนี้ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับผม ขอบ สิบแปด นะครับผม พร้อมใช้งานเลยนะครับ นะ เครื่องเล่นเป็นจอนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม